กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับช่องครูซัลแชแนลค่ะ วันนี้นะคะครูซันมีบทความดีๆค่ะ เอามาฝากน้องๆ หนูๆ เด็กๆทั้งหลาย รวมทั้งผู้ใหญ่นะคะ ก็สามารถฟังได้เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้เรื่องที่ครูซันจะนำมาอ่านหรือว่าจะมาเล่าให้กับเด็กๆฟัง หรือว่าทุกๆคนฟังนั้นนะคะ เป็นเรื่องจริงที่อยู่ในอัลกุรอานเลยค่ะ ดังนั้น EP นี้ค่ะครูซันจึงตั้งชื่อนี้ว่า เรื่องเล่าจากอัลกุรอานค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ พร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลย
กอรูน จอมทรนง เป็นเรื่องเล่าจากซูเราะห์อัล-กอศอศ อายะห์ที่ 81 และ 82 คัมภีร์อัลกุรอานได้หยิบยกเรื่องราวของกอรูนขึ้นมา ก็เพื่อที่จะเป็นอุทาหรณ์แก่พวกมักกะห์ที่ปฏิเสธศรัทธาว่า ถึงแม้จะมีทรัพย์สินมหาศาลเพียงใดก็ตาม หากปฏิเสธพระเจ้าแล้ว ทรัพย์สินเหล่านั้นก็ไม่สามารถที่จะช่วยอะไรเขาได้ กอรูนคือญาติใกล้ชิดคนหนึ่งของท่านนบีมูซา ซึ่งมีความอิจฉาริษยานบีมูซา ที่เขาได้รับการยอมรับจากประชาชนชาวบนีอิสรออีลมากกว่า ทั้งๆที่กอรูนร่ำรวยและมีทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาล แต่เขาก็ยังไม่พอใจ เขาเย่อหยิ่งและหวงแหน ไม่เคยบริจาคทานให้แก่คนยากจน ไม่เคยช่วยเหลือใคร ไม่เคยสนใจต่อความทุกข์ยากของผู้ใด วันหนึ่ง กอรูนได้ออกมาพบประชาชนด้วยเครื่องแต่งกายอันแพรวพราว ประดับประดาด้วยไหมทองและเงิน พร้อมทั้งผู้รับใช้มากมาย ขี่ม้าตามหลังเขา กอรูนนั่งบนหลังม้าด้วยเสื้อคลุมสีแดงสด ประดับด้วยเพชรนิลจินดา ประชาชนมองเขาอย่างตะลึง ปวงชนแบ่งแยกออกเป็นสองกลุ่ม คือพวกที่ลุ่มหลงต่อความเพลิดเพลินของชีวิต ต่างก็หวังว่า สักวันหนึ่งเราคงได้รับในสิ่งที่กอรูนได้รับนี้บ้าง กอรูนช่างเป็นคนโชคดีจริงๆ แต่อีกกลุ่มหนึ่งกลับไม่สนใจ พวกเขากล่าวว่ารางวัลที่พระเจ้าสำรองไว้ให้แก่ผู้ศรัทธาและผู้ทำความดีนั้นดีกว่ายิ่งนัก ท่านนบีมูซาเคยเตือนให้กอรูนบริจาคซะกาตส่วนหนึ่งจากทรัพย์สินที่มีอยู่ แต่กอรูนกลับหัวเราะเยาะแล้วกล่าวว่า มูซามุ่งจะทำลายทรัพย์สินของเรา ดีละ เราจะสอนให้มูซารู้เสียบ้างว่าคนอย่างกอรูนไม่มีใครมาสั่งได้ เราจะทำลายเกียรติของมูซาให้ย่อยยับไปเลย หาหญิงสาวที่สวยที่สุดมาให้เราคนหนึ่ง ให้นางพูดถ้อยคำที่เราจะให้พูดต่อหน้ามูซาและประชาชนสัก 2-3 คำเท่านั้น เราจะให้รางวัลเท่าใดก็ได้ ตามที่นางต้องการ บริวารของเขาจึงหาหญิงที่สวยที่สุดคนหนึ่งมาให้ นางรับปากว่าจะพูดตามที่กอรูนสั่ง โดยมีทองคำจำนวนมหาศาลเป็นรางวัล เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว กอรูนก็วางแผนเชิญท่านนบีมูซามาที่คฤหาสน์ของตน เราต้องการฟังธรรมจากท่านมูซาเอ๋ย พวกเรากำลังคอยท่านอยู่พอดี กอรูนกล่าว จากนั้นมูซาจึงได้อธิบายบัญญัติ10ประการให้ทุกคนฟังทีละข้อจนครบทั้ง10ประการ เราสนใจเรื่องโทษทัณฑ์สำหรับผู้ที่สัมสอนทางเพศ ท่านลองอธิบายให้เราฟังหน่อยสิ กอรูนแกล้งถาม นบีมูซาจึงอธิบายต่อว่า ชายโสดที่ล่วงละเมิดทางเพศ โทษของเขาคือการถูกโบยด้วยหวาย80 ครั้ง หากชายคนนั้นมีภรรยาแล้วยังละเมิดทางเพศกับหญิงอื่น เขาต้องถูกขว้างด้วยก้อนหินจนตาย โอ้มูซาเอ๋ย ถ้าท่านพูดเช่นนี้แล้ว ฉันคิดว่าท่านควรจะทำตามที่ท่านพูด และการลงโทษจะไม่มีการยกเว้นสำหรับใครใช่ไหม กอรูนถาม แน่นอน ไม่มีการยกเว้น แม้ว่าผู้ทำผิดจะเป็นตัวฉันเอง นบีมูซารับคำ ถ้าเช่นนั้นก็ดีละ มูซาเอ๋ย ท่านจะว่าอย่างไร ท่านเองก็มีภรรยาแล้ว แต่ท่านผิดประเวณีกับหญิงคนหนึ่ง ท่านก็จงเตรียมการ ลงโทษให้แก่ตัวเองได้แล้ว ไปเชิญหญิงที่เคยร่วมประเวณีกับมูซามาที่นี่เดี๋ยวนี้สิ กอรูนสั่งบริวาร หญิงผู้นั้นถูกนำตัวมายังหน้ากอรูนและนบีมูซา จงพูดสิ พูดออกมาว่ามูซาเคยลักลอบร่วมประเวณีกับเจ้า ทั้งๆที่เขามีภรรยาอยู่แล้ว กอรูนกล่าว เมื่อหญิงผู้นั้นมาเผชิญกับนบีมูซา จงพูดความจริงออกมาเถิด นบีมูซากล่าว หญิงคนนั้นสะอื้นแล้วกล่าวว่า ด้วยพระนามของพระเจ้า ฉันไม่เคยล่วงละเมิดทางเพศกับท่าน แต่กอรูนจ้างวานให้ฉันพูดว่าฉันเคยล่วงละเมิดทางเพศกับท่าน นบีมูซาก้มหน้าสุญูดต่อพระเจ้าด้วยความขอบคุณและสำนึกในความเมตตาของพระองค์ นบีมูซากล่าวขณะก้มสุญูดว่า โอ้พระเจ้าของข้า ถ้าข้าพระองค์เป็นรอซูลของพระองค์แล้ว ขอพระองค์ทรงลงโทษกอรูนด้วยเถิด ท่านนบีมูซาหันมากล่าวแก่ปวงชนอิสราเอลว่า โอ้ชาวอิสราเอล พระเจ้าทรงแต่งตั้งฉันมายังกอรูน ดังที่พระองค์เคยแต่งตั้งฉันให้เผชิญกับฟิรอูน ดังนั้นใครเป็นพวกของฉันจงยืนขึ้น และจงออกไปจากคฤหาสน์นี้ ส่วนใครเป็นพวกกอรูน จงนั่งอยู่กับเจ้านายของเจ้าต่อไป ชาวบันีอิสราเอลรีบผละหนีจากกอรูน ทิ้งกอรูนและบริวารนั่งอยู่อย่างพรั่นพรึง ทันใดนั้น แผ่นดินเริ่มสูบข้อเท้าของกอรูนจนจมดิน และสูบต่อไปจนถึงหัวเข่าเลยไปถึงเอว จนกระทั่งถึงคอ กอรูนและบริวารตาเหลือกลานด้วยความกลัว วิงวอนขอให้นบีมูซายกโทษให้พวกเขา จงทำหน้าที่ของเจ้าต่อไปเถิดธรณีเอ๋ย นบีมูซาสั่งให้แผ่นดินทำหน้าที่ต่อไป ไม่ช้า ร่างของกอรูนก็จมอยู่ในผืนดิน ปวงชนที่เคยหลงไหลในความร่ำรวยของกอรูนจึงเริ่มสำนึกตัว ถ้าพระเจ้ามิทรงปราณีต่อเราแล้ว แน่นอนพระองค์คงจะให้ธรณีสูบเราลงไปด้วย พวกเขาร้องไห้ด้วยความสำนึกผิดและตื้นตันใจในความเมตตาของพระเจ้าที่มีต่อพวกเขาอย่างหาที่เปรียบมิได้ ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่าบุคคลที่ร่ำรวยและมีสมบัติมากมายนั้น ทรัพย์สมบัติเหล่านั้นไม่ได้เป็นประโยชน์ให้แก่เขาเลย ถ้าหากเขาไม่ได้อีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้เช็คหัวใจของเราสิคะ เรา ท่าน คนรอบข้าง แล้วก็ลูกๆของเรา อีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วหรือยัง